มา บอกเลย อะไร อะไรเพื่อน fighter ปะ ที่ต้องการ mage เออ mage คาร่าแล้วกัน ดูดูทรงไม่น่าเข้า ผมดูเสร็จแล้วมันมันน่าเข้ากัน เช็คฟาร์มฟาร์มมึงฟาร์มมีไหม มึงฟาร์มไหมเพื่อน มึงฟาร์มเองไหม ทาร่านี่บอกเลยว่าแบบ late game เมื่อไหร่อะเอาฮามาก มากของมากที่สุดคุณผู้ชมครับ นะ แต่ว่า fighter ผมทาร่ามีกี่ skin ก็มีแค่นี้ skin เนี่ย นะเอา skin แรกๆก่อนแล้วกันนะผม นะ เลนกลางเล่นไม่ได้ อะไรคือเลนกลางเล่นไม่ได้ บอกก่อน อืมเอลซู เชื่อใจมึงได้ไหมเนี่ยเพื่อนกูเชื่อใจมึงได้ใช่ไหม บากังก้านี่ก็ตัวดีเหมือนกัน เอาละ นะครับหวังก็น่าจะได้เจอกับเลียวมะ นะได้เจอกับเลียวมะแน่ๆ โอเค นะ มารอคีล่าครับผม อ่ามาเลย
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เอลสุบอกว่าเราเชื่อมั่นว่านายจะยิงแม่นนะเพื่อน นายยิงแม่นใช่ไหม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นายยิงแม่นใช่ไหม ยิงแม่นใช่ไหมเพื่อน บอกกูที แม่งไปนู่นก่อนแล้ว <laughs> คิกซี่เดี๋ยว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 
ช่วยดู คริกซี่
เดี๋ยวคิกซี่ ต้องให้กูเรียกใช่ไหมถึงจะมา ยังฮะเออเดี๋ยวนะรู้
ตอกตะปูย้ำลงไป
อืม
First blood.
ดู what the fuck
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ะอ่ะ เออ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยิงไปก่อนอ่ะยิงก่อนอ่ะนั่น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 อ่ะอยู่ไหนอยู่อยู่นี่เหรอ เนี่ย
You have been defeated.
คิกซี่มึงไปนู่นหมดเลย โอ้เจอสองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูด้วยไปดูอืมไปดูให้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 
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูให้ แต่โดนใช่ไหมโดนใช่ไหมโดนปะ โอ้ย แม่งโอ้โห
You have been defeated.
เล่นไม่ได้เลยอะ เล่นไม่ได้เลยผู้ชม กูเล่นไม่ได้เลย
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูมีก่อนนะ เอาต่อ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 เออต่อต่อ ต่อต่อ
An enemy has been defeated.
ต่อ ต่อ ต่อ
ถอย
ต่อ โอ้โหมึงไม่
You have been defeated.
โอ้คิกซี่
ขอโทษด้วย
คิกซี่มึงโอ้โห
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
เวทเวทป่าอย่างนี้คืนไม่น่าจะไหวเนี่ยตอนนี้ เวทป่าอย่างนี้ผมน่าจะไหว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้เวลาทุบ
เฮ้ยแม่งมดกัด
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
เอาเอาเอาเวทก่อนเอาเวทไปก่อนเอาเวทไปก่อน เอาเวทไปก่อน
ตอกตะปูย้ำลงไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตามมามา เออคอลาพีนั่นแหละเออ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 อยู่ดิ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  เฮ้ย
Enemy ultimate.
ถอย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเออ
You have defeated an enemy.
ปวดหัว ปวดหัวเชี่ยหาย อืมเชี่ยหายแล้ว เชี่ยหายแล้วครับ late game ว่าอะไรอะทาร่าบอกเลยว่าเจ็บ หวานเจี๊ยบ อ่า รู้นะอยู่นี่ไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ะอย่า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 กูรู้ทันกูรู้ทันกูรู้ทัน กูรู้ทันอ่ะมาอยู่นี่เหรอ ฮ่าฮ่า
An ally has been
อาวุธแต่ละ
กล้าขนาดนี้เหรอเพื่อน
defeated.
มีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
อืม ตีกู
You have defeated an enemy.
อืม ได้เวลาแล้วเพื่อนเอ๋ย พายุหมุน เราต้องมีพายุหมุน ทำเจ็บมาเยอะตากูมาเพื่อนเอ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อืม อ่ะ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 ตาวิเศษเห็นนะ เออไม่ตาย
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
ครับผม เข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจ เออมันใกล้อยู่แถวนี้เหรอ อืมอร่อยเลยเออ เอ้ย รับได้อยู่ ยังฟื้นอยู่ยังฟื้นอยู่ได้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 อยู่
An ally has been defeated.
อะไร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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไร อะไร
An ally has been defeated.
อะไรอือหือ
Enemy onslaught.
เอลสูงได้ยังวะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ยังไม่ได้ใช่ปะ ยังไม่ได้ใช่เพื่อน ยังไม่ได้ใช่ปะอย่าเข้ามานะ ก็ตายหาของพวกมึงเนี่ย
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
จะตายหาแล้วเนี่ย โอ้พลังที่แท้จริง พลังแท้จริงจ่ายตายไปกี่ตัวด้วยกู
Slayer has been defeated.
อืมมันได้ dark แล้วมันได้ dark แล้ว มันได้ dark แล้ว
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
จ้ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จ้ะ อืมเออเออ เออ
An ally has been defeated.
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยตีหน่อยตีหน่อยเฮ้ยตีหน่อยตีหน่อยกูต้องตีใช่ไหม
ป้อมเลนมังกรของเรา
Enemy,
กูต้องเข้าใช่ไหมเพื่อน
ถูกโจมตี
been defeated.
อือหือไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้า บัวไปหนึ่งที เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จ้ะ จ้ะ
แสงสว่างไม่
อ่ะ
อาจ
เจาะเกาะแม่ง
Your tower has been destroyed.
มาได้เลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอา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 รอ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  แจ็คพอตแตกแล้วมึง อ่าโอเคได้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 แต่ว่าแต่ว่ายังไงก่อน
An ally has been defeated.
อือหือต้องไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวไปดูเอ้ย อืม แสบแสบแสบสัน โอ้ย
Enemy onslaught.
ปวดเลยกู ปวดหัวครับผมตอนนี้
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
จ้ะ
Dragon has been defeated.
อืมมา มา เอาเท่าที่ได้แล้วกันแม่ง ยากเย็นจริงๆ
เมื่อมีค้อน
ป้อมเลนมังกรของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี ฝากดู buff ฟ้าให้ที
ยากยากยากเฉยๆชี้หายอืมอืม
ยังไงล่ะ
ยังไงล่ะอ่ะ เดี๋ยวก็เอาสักป้อม
Your tower has been destroyed.
หนึ่งอ่ะมาป้อมหนึ่ง เอาสักป้อมแล้วกันอ่ะโอเคแม่งไม่มีอะไรเสียแล้วทุกผู้ชมฮะอ่ะมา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  เอา
Your team has destroyed a tower.
ไปละเอากูไปละอ่ะมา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 ลอยป้อมแล้วอย่างนี้ผมมันต้องลอยป้อมแล้ว
Enemy bloodbath.
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
เออเฮ้ยต้องลอยป้อมละเอ้ยไม่ไหวแล้วไงไม่ไหว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มังกังก้าคือแบบโอ้
Enemy ultimate.
แวนแวนนี่คือแบบ จะพูดยังไงดีอะจะพูดยังไงดีกันกับกับชีวิตดีจะพูดกับชีวิตดีทุกผู้ชมครับผมจะพูดยังไงดีกับชีวิตอืมอ่ะยิงไปมันโดนไหมวะ
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
มันโดนไหมวะ แตก
Your tower has been destroyed.
Dark Slayer has been defeated.
คิกซี่เดี๋ยวมึง
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญเอ้ย
Enemy dominating.
อ่ะมามากูไปละกูไปละ
Enemy bloodbath.
บ้านเกิด
กูไปละไปโคตรยำบากชิบหายเลยพี่ชมโอ้โหยิงแม่งแต่ละอย่างโอ้โหยิง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อะไรคือไม่ต้องห่วงเอ้ย
Shut down.
ได้เวลากลับมาบทขยี้
มังกังก้ามันแตกโอ้ยมันเพิ่งตายเนี่ยตัวเดียวปัญหาเลยครับตัวนี้ปัญหาเลย
ถอย
มังกังก้าตัวปัญหาเลย
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
มันมีหนทางไหมตอนเนี้ยตอนนี้มีหนทางไหมถามก่อน ถามก่อนมีหนทางไหมจ๊ะ ฮันแน่ตีมังกรอยู่แล้วเราอะฮะเออยังต้องดูต้องดูต้องดูเออ
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
เออ ออกอาวุธออกอาวุธ
ถอย
ออกอาวุธออกอาวุธ
เข้าสู่โหมด
ถอย
ออกอาวุธเยี่ยมมากโอเค ทวงทวงให้กูทวงให้กูทวงให้
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
An ally has been defeated. Ultimate.
กูไม่ไหวเนี่ยกูไม่ไหวเลยเนี่ย
Nice assisting.
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated.
แลกไปซะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมในของเราถูกโจมตี
ถอยถอยเออถอยก่อนถอยก่อน อ่ามีดักโอ้ยมีดักอีกด้วย แหมเก่งกับเรา
ถอย
ถอยก่อนโอเคถอยก็ถอย
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
ได้เลย
อะไรคือได้เลย
เสร็จข้าละ
อะไรคือได้เลยวะเสร็จค่าอะไรคือเสร็จค่าวะ เออมามามา
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
จ้ะ
ถอย
อืม
ไงล่ะ
ได้เลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่ว่ามันมันไม่ได้อะเพื่อน
เสร็จข้าละ
ได้อยู่เอ้ยต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
An ally has been defeated.
ไม่ได้อะ
Enemy double kill.
ถอย
Enemy onslaught.
ไม่ได้เพื่อน
Shut down.
มังก้านี่มันโอ้โหสุดจริงว่ะ สิบสี่นาทีแล้วเพื่อน
Your tower has been destroyed.
อืม
An enemy has been defeated.
นะ เออ
แสงสว่างไม่อาจชนะความมืดได้
เออ จ้ะ
ถอย
An ally Has been defeated.
สุดท้ายก็มี
Enemy double kill.
อืม
โจมตี
ตีที่อะไร ตีที่อะไรกัน
An enemy has been defeated.
เออ
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
หาถามจริง เออเก่งจัดจัดเก่งจัดจัดอ่าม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 านี่มานี่
Down.
ถอยในของเราถูกโจมตี
มังก้าแหละปัญหาเลยตัวปัญหามังก้าเนี่ยนะฮะ
กำลังรอเกิด
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
ปัญหาคือมังก้าเลยผู้ชม เอาให้เต็มที่เลยแม่ง อืม
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
จ้ะ จะไปเลนนู้นแล้วกัน
กำลังไป
มา สักทีเหอะสักทีเหอะ
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
มา เออได้แล้ว ต้องมาตีเงี้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
Your team has destroyed a tower.
มาโอเคกูไปละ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหืออือหืออือหือ
You have been defeated. An ally has been defeated.
Nice assist.
ได้อยู่โอเคเฮ้ยระวังระวังระวัง
Shut down! An enemy has been defeated.
อ๋อยิงให้ถูกนะ โอ้โห
An ally has been defeated. Enemy double kill!
Infinite Slayer has appeared.
ถอย
Prepare for the final battle.
ถอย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 
ถอย
เออยิงไปยิงไป ยิงไป
Your team has destroyed a tower.
ถอย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เลนมังกร
คีบสู้
ระวังด้วย
คีบสู้ๆคีบสู้ๆ
ได้เลย
อย่างกลับมาบทขยี้
คีบสู้สู้ คีบสู้สู้ คีบสู้ๆอ่ะ เดนดันเลนดันเลนนะดันเลนดันเลน
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ดันเลน
Shut down!
เออ
โจมตี ได้เลยรวมตัว
แยกเลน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 สัตว์แยกเลน
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
แยกเลน แยกดันเลนดันเลนดันเลนไปดันเลนไป เอ้ย อย่าอย่า อ้ายยุยแม่ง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 เยอะเยอะแม่งเยอะแม่งเยอะแม่งเยอะไปไหน คิกซี่ไปไหนเนี่ย
An ally has been defeated.
เอ้ยกูโทรนะโทรเออ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาละเพื่อนเอ้ย จัดไปเอ้ยได้ได้ได้กูได้กูได้นะกูได้นะ
Enemy ultimate. Enemy bloodbath.
โอ้โหเซลโอ้โหโอ้โหโอ้โห
An ally has been defeated.
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
อีคริ
ได้เวลากลับมาบทขยี้
จ้ะ บทขยี้ บทขยี้ กูบทไม่ไหวเนี่ยตอนเนี้ยกูบทไม่ไหวกูบทไม่ไหว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
เออ เออเออไปเลย
Ultimate.
ไปกูไม่อยู่แล้ว
Enemy dominating.
อืม เอาไงดี ถอดให้หมดแล้วก็ เอาให้สุด เอาให้สุด กันกันเวทให้สุด ดีป่าวะ แวร์เนี่ยตัวตัวปัญหาเลย โอ้โห
Onslaught.
เอ้ย
An ally has been defeated.
รวมตัวไม่อาจชนะความมืดได้
แยกดันสิสัตว์แยกดันไง แยกดันคือจะความว่าได้แยกแดกดันไหม
Your team has destroyed a tower.
โอเค แยกดันแยกดันเรียกคำว่าอะไรก็แยกดันนะเพื่อน
ได้เวลาทุบ
ถอย
ถอยสิวะเออ
Enemy has been defeated.
มาแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วทำไมมันไม่
Down. Double kill.
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
Triple kill.
อ้า กูจะฆ่าพวกมึงให้หม
Team has destroyed a tower.
ด
Your team has destroyed a tower.
เอาให้ได้ เอาให้ได้นะเพื่อนกูกำลังรออยู่เพื่อนเพื่อนจ๋า
Your team has destroyed a tower.
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เคยทิ้งกันกูออกก่อนแป๊บนึง
ถอย
กูออกก่อนกูออกก่อนกูออกก่อนเป็นยังไงล่ะกูไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงล่ะตีตีป้อมตีป้อมโอ้โอ้ โอ้นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละเพื่อน นี่แหละ พายุหมุนพายุหมุน เข้าสู่หมดครัว เฮ้ยเฮ้ยเราได้เราได้เราได้
การหลอมอาวุธ
ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดมาเป็นชุด
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
มาเป็นชุด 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 เสร็จ เสร็จข้าละ เออมาแล้วมาแล้วหมุนหมุนอ่า เอาละเว้ยกูเล่นละเว้ยกูเล่นละกูเล่นละ กูเล่นละกูเล่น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 จะเล่นไปไหนมึงจะไปไหน
You have defeated an enemy.
เอ้ยเอ้ยอย่าลุมกูอย่าลุมกูอย่าลุมกู อย่าลุมกู ได้โปรดอย่าลุมกูกูไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะเพื่อนกูไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเอาอะไรอรุดินอรุณเพื่อน อรุณดินเพื่อนเราไม่ไหวแล้วเพื่อนเพื่อนเออเราไม่ไหวแล้ว ได้เวลา อ๋อปล่อยกลางปล่อยกลางกัดไปกัดไป แวนเกิดบุกปล่อยกลางให้ มันกินเองแล้วกันละจ้า
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
อุ้ย โอ้ยไอ้กูร่างทองไอ้เซ็ต ร่างทองมาเลยเว้ย เอ้ย บอกแล้วว่าแบบคนเราขับเคลื่อนด้วยการด่าต้องด่าให้แม่งเต็มที่เอาละครับเอาแล้วเอาแล้วกูจะเล่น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 แล้วกูเอาเฮ้ยทำไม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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำไมทำไมฮะทำไมก่อน ทำไมก่อนอืออืออือเฮ้ย เออดมยาดมแป๊บ อ่า เออใช่ใช่ อืม อืม โอ้โห ตาย กูตาย ตายแป๊บๆเลย อือหือ ความพลิกนี้มันคืออะไรก่อน นะ ปวดหัวจี้หาเลยนะ โอ้ ตายห่ายี่สิบสามตัวสี่สิบ โอ้ จริงๆนะ ถ้าแบบได้เอลซูกับอลิสนี่แบบ โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรดี แล้วเดี๋ยวคิกซี่อ่ะ คิกซี่อ่ะ ตัวดีเลย นะ คิกซี่ตัวดีเลย แม่งออกแล้วเข้ามา เนี่ย โอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืม โอ้ย ออร่าทัวร์ที่ไหน กดไลค์ กด subscribe ด้วยครับผม นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ถ้ามีคำหยาบหรืออะไรก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ร่างทองทาร่าเรียบร้อยแล้วผม ไปก่อนครับ สวัสดีครับ